เนี่ยค่ะ
เหมือนจริงๆได้ยินว่าพี่เกดเนี่ยก็คือใช้มาหลายแบรนด์มากๆแล้วผมว่ามีคนอาจจะมามาให้แบบอยากให้เราใช้แบรนด์
หลายมากเลยค่ะ ให้เอ่อให้ฟรี เพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ ก็จะให้แบบว่าทดลองนู่นนี่ก็ลอง
ครับ
แล้วก็มีสปาหลาย ๆ ที่ที่เขาจะมีแบบว่าแพ็กเกจเนี่ยให้มามามาตีมา
มาเชิญ
wrap มาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราแบบว่ามันไม่ชอบอะเพราะว่าเรารู้สึกเราเสียเวลากับตรงนั้น เพราะว่าพอทำแล้วไม่เห็นผลน่ะคือเซลลูไลท์ก็ยังอยู่ แต่อันนี้เนี่ยสำหรับ Hive HivefirmingGelCream นะคะ บอกเลยว่าเกดใช้ หนึ่ง เดือน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเราใช้เช้ากับเย็น ทาเบา ๆ แค่นั้นพอไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไร แต่เกดอะออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายเกดก็ทาด้วย เพราะฉะนั้นเกดใช้วันละ สาม ครั้งค่ะ ใช้ของเปลืองมากด้วย แล้วเวลากดนี่คือกดมากเลย แล้วเกดก็จะทาลงไปนะคะ ก่อนออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จแล้วอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วทาอีกค่ะ แล้วก็พอกลับบ้านก่อนนอนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาอีก มันก็เลยกลายเป็นเห็นผลลัพธ์ที่เร็วกว่าปกติแล้วด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็คือแบบที่มาที่ไปในการที่รับมาเป็น
ใช่ค่ะ
Brand Ambassador นะครับของตัวนี้
ใช่ค่ะคือรู้สึกตื่นเต้นมาก นี่คือคือดูแล้วรู้ว่าว่าจริงนะเพราะ
ใช่
จริงครับ
ว่า คือเก็บเล่าให้เพื่อนๆเก็บฟังหมดเลยว่านี่แหละคือสำหรับเพื่อนๆสาวนะคะที่ที่มีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์นี่คือแบบนี่ค่ะ ขอบอกเลยว่า ตอบโจทย์จริง
<chuckles>
ๆ ค่ะ
โอเค สุดยอดเลยนะครับ ถึงขั้นการบอกต่อไปที่เพื่อน ๆ แล้วด้วย
ใช่ค่ะ คือตอนนี้จัดเป็น
เนาะ
gift set สวย ๆ แล้วก็มอบให้กับเพื่อนๆ สนิทๆอะค่ะ
ครับสุดยอด
ใช่
ไม่
เลยครับ
ค่ะ
ดีจริงพี่เกดไม่บอกต่อแน่นอน
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า
<chuckles>
คือปกติแล้วเนี่ย nature ของคนเราเนี่ยเวลาเราเราเราเจออะไรที่เรารู้สึกว่าอุ้ยเราใช้แล้วดี เราก็อยากจะบอกต่อๆกัน อันนี้มันเป็นมันเป็นปกติของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยพอพอเริ่มใช้แล้วแล้วก็เริ่มเห็นแล้วก็รู้สึกว่า คือมันเข้ากับไลฟ์สไตล์อ่ะมันไม่ไม่ได้ลำบากเลย คือบีบทา แล้วก็เสร็จแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ออกจากบ้านไปทำงานได้เลยค่ะ ไม่ต้องนวด ไม่ต้องมานั่ง wrap ไม่ต้องมาขัด ไม่ต้องเอาเครื่องมามาเขาเรียกอะไรคะมานวดอะไรอย่างนี้
มานวด
นวด
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนที่ได้คุยกับพี่ลูกเกดด้วยครับก็คือเอาเหมือนกับ
ค่ะ
packaging แล้วก็ให้พี่เกดได้ดูได้และมีส่วนในการเลือกด้วยพี่เกดรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นเพราะให้พี่เกดเลือกเป็นสิบสิบแบบเลย
เกดเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะคุณซิง คุณจาคะเพราะว่าเดี๋ยวเราคุยกันผ่านซูมนะคะคุณซิง แล้วก็ทางทีมก็บอกว่าเนี่ยจะจะให้คุณลูกเกดช่วยช่วยโหวตหน่อย เกดก็โหวตอะไรเหรอคะ packaging เกดก็แบบโหจริงเหรอคือแบบว่า ให้ความสำคัญกับเกดขนาดนี้ เกดก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็โชคดีมาก ๆ เลย เพราะว่า packaging เนี่ยบอกว่าสวยจริง ๆ แล้วก็เลือกยากมาก ๆ เลยเพราะว่าสวยหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อคือคนที่คือทาง Legacy ก็ให้คน packaging อันดับหนึ่งของเมืองไทย อันดับ สิบห้า ของโลกมาออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดหรือกล่องก็ก็เลยรู้สึกว่า impress มาก ๆ เลยกับกับเอ่อ Legacy ว่า ว้าว คือลงทุนขนาดนี้เลย ของต้องดีจริง ๆ แน่ๆ
ครับ ก็เลยทำให้หลาย ๆ คนที่ได้มีโอกาสเห็น Product จริงเนี่ยตื่นเต้นกับทั้งกล่องแล้วก็ทั้งหลอดนะครับ
เกดเกดว่าสวยมาก ๆ เลย แล้วกล่องคือแบบว่าเป็น shape ของมีความมีความ curve ของ body ด้วยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าคือ impress มากเลยค่ะ
แล้วแล้ว
ดูดีมาก
แล้วพี่เกดรู้ไหมครับว่าเราให้มีคนโหวตอย่างเงี้ยครับเขาก็โหวตเหมือนของพี่เกดเลย
ค่ะ จริงเหรอคะโอ้
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็น character ว่าเออเนี่ย packaging เนี้ยเหมือนเป็น character ของพี่เกดด้วย
ค่ะก็ born to be อะค่ะ <laughs> born to be brand ambassador.
<laughs> สุดยอดเลยนะครับ